ไหน bye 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 ไหน bye bye ไหน bye bye give me five give me five give me five เก่งจังเลยไหนสวัสดีค่ะไหนจุ๊บจุ๊บยังไงจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บยังไง จุ๊บจุ๊บยังไง ไหนทำอย่างงี้ไหนทำอย่างงี้ ทำอย่างงี้ น่ะไหนทำอย่างงี้ เออ ไหนทำอย่างงี้สิอานะอานะ ไอ้เออ ไหนสวัสดีค่ะก่อนไหนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน อ๋อโอเคโอเคไม่ทำเยอะเออหงุดหงิด ไหนน้องนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆ
สวัสดีครับ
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 ไหนทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ ไหนทำสิลูก อ่ะจุ๊บจุ๊บยังไงจุ๊บจุ๊บ นะ เอา bye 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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอเคเก่งจังเลย อ๋อดึงผมแม่ อ๋ออ๋ออย่าดึงผม
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะพาทุกคนมาเข้าครัวอีกแล้ว วันนี้เบลก็จะทำอาหารอิหร่านแบบง่ายๆที่ทำไม่เหมือนใครแล้วก็ทำไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าคนอื่นเขาก็ไม่ได้ทำเหมือนเบลเพราะไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหนเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วเลนทิลอะไรสักอย่างนึงเลนทิลนั่นแหละทุกคนอ่านไม่ออก อันนี้เป็นถั่วที่ว่าเด็กๆเมนูนี้คนอิหร่านเขาจะชอบให้เด็กๆกินเพราะว่ามันบำรุงสมองนั่นแหละเบลก็เลยจะทำบ่อยแต่ว่าถามว่าทำเป็นจริงๆไหมมันก็มีทำได้หลายรูปแบบเนาะอย่างพี่สาวสามีเบลน่ะเขาจะทำออกหวานๆมันทำออกหวานๆก็ได้นะทุกคนทำแบบใส่น้ำตาลเอาไปหุงใส่ข้าวแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่ลูกเกดเข้าไปใช่ไหมแต่ว่าอีกอันนึงก็ทำแบบ ไม่ใส่น้ำตาล เอาถั่วไปต้มให้มันสุกอันนี้เป็นข้าวนะทุกคนข้าวก็เป็นข้าวอินเดียใครจะใช้ข้าวไทยก็ได้เอาไปต้มให้มันสุกข้าวนี่นะเวลาที่เราต้มไปใช่ไหมเอาน้ำไปต้มแล้วก็พอมันเดือดปุ๊บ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 ใช่ไหมถ้าเป็นข้าวไทยมันจะนิ่มเร็วเราพอมันเดือดปุ๊บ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 เราก็ต้องเอาช้อนเนี่ยมาตักดูถ้ามันหักได้หรือมันนิ่มก็เอาไปเทน้ำแล้วก็ล้างน้ำออกได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นข้าวอินเดียที่เบลใช้เนี่ยเป็นข้าวอินเดียนำเข้าจากอินเดียก็คือมันจะเม็ดใหญ่เม็ดยาวเม็ดแข็งแล้วก็มันจะสุกยากมันก็จะแข็งใช่ไหมเราก็ต้มนานหน่อยเวลามันสุกเราก็เอาไป ล้างน้ำใช่ไหมแล้วก็เช็คดูว่าถ้ามันนิ่มมันโอเคคือได้แล้วล้างออกทำไมไปถึงล้างน้ำออกรู้ไหมทุกคนเพราะว่าคนอิหร่านเขาไม่ชอบกินข้าวแบบเหนียวๆเขาชอบกินข้าวแบบแห้งๆเป็นเรียงเม็ดอะไรอย่างนี้แต่เขาไม่ชอบกินข้าวเหมือนเราแบบว่าเอาไปหุงแต่ว่าถ้าเอาข้าวไปหุงถ้าเราไม่ล้างน้ำออกเวลาเราเอาไปผัดเวลาเราไปทำแบบ คลุกกับถั่วที่เราไปผัดอย่างเงี้ยมันจะคนละรสชาติอะไรอย่างเงี้ยมันจะเบลว่ามันไม่อร่อยนะจริงถ้าเราไม่ล้างน้ำออก แต่ว่าถามว่าล้างน้ำออกมันวิตามินมันออกไหมอะไรเงี้ยเบลไม่รู้แต่ว่า คือเขาพาเราทำอย่างนี้เบลก็ทำอย่างนี้ทุกคนเบลก็ไม่รู้หรอกว่าวิตามินมีหรือว่าไม่มีมันก็น่าจะมีแหละเพราะมันอยู่ในถั่วในข้าวเนาะแต่ล้างออกไปเยอะมันก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะอันนี้ ใครจะใช้เนื้อไก่เนื้อวัวบดก็ได้เนื้อไก่บดก็ได้จะหั่นเป็นซอยๆอย่างนี้เหมือนเบลก็ได้หอมหัวใหญ่ก็หั่นให้มันเป็นเต๋าแบบนี้นะทุกคนใช้ปริมาณ แค่ไหนก็ได้ หอมหัวใหญ่นี่เราใช้ประมาณหัวหนึ่งกลางๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ เนื้อเนี่ยเบลจะใช้ประมาณไม่เยอะใช้แค่นิดเดียวแค่นั้นก็ตามที่ทุกคนเห็นในคลิปเนาะข้าวใช่ไหมทุกคนเบลที่เอาข้าวไปหุงเบลใช้ประมาณ ถ้วยน้ำจิ้มอ่ะใครเคยไปกินร้านหมูกระทะจะมีถ้วยน้ำจิ้มเบลใช้ประมาณ2ถ้วยครึ่ง ผัดหอมผัดหัวหอมน่ะคนอิหร่านเขาจะชอบกินหัวหอมมากกว่ากระเทียมเอาหัวหอมเป็นหลักผัดหัวหอมให้มันเจียวให้มันสุกอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไก่เอาเนื้ออะไรของเราที่เรามีก็เอาไปผัดผัดให้มันสุกเลยนะทุกคนผัดให้มันสุกๆเลย ถั่วเนี่ยเราก็จะต้มจนกว่ามันจะสุกเลยทุกคนนี่มันถ้ามันสุกมันก็จะเละแบบนี้รสชาติมันก็จะมันๆหน่อยนี่แบบนี้เลยแล้วก็เอาไปเทน้ำออกไม่ต้องล้างน้ำนะนี่แค่เทน้ำออกเฉยๆแล้วก็พักไว้ แล้วก็มาทำน้ำซอสกันก่อน เบลใช้เครื่องปรุงนะเบลใช้ผงขมิ้น1ช้อนชาผงอบเชย1ช้อนชาแล้วก็เกลือปริมาณข้าวเกลือนี่ standard ที่เบลใช้ก็คือครึ่งช้อนโต๊ะโต๊ะกินช้อนที่เรากินข้าวนะช้อนกลางที่เรากินข้าวนะเบลใช้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ผัดให้มันเข้ากันแล้วก็ถั่วที่เราต้มน่ะมาผัดคนอื่นนะเบลที่เราเบลเห็นในอินเทอร์เน็ตที่เขาทำกันก็คือเขาจะเอาถั่วใส่ข้าววางใส่ข้าวแล้วค่อยเอาไม่เอามาผัดใส่อย่างนี้แต่ว่าเบลเอามาผัดใส่อย่างนี้เบลว่าถั่วมันมีรสชาติของเกลือด้วยเบลก็เลยเอามาผัดแต่ไม่คนอื่นเขาไม่ทำอย่างนี้หรอกเบลก็เอาข้าวที่เราต้มไว้ใช่ไหมล้างน้ำเรียบร้อยแล้วก็มาวางให้มันเป็นฐานแล้วก็ใส่ กับข้าวเข้าไปแล้วก็วางทับอีกครั้งหนึ่งใส่ข้าววางทับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ถั่วที่เราผัดเนี่ยวางทับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาข้าวปิดให้มิดแล้วคราวนี้เราก็เอาไปหุงให้ข้าวมันสุกอย่างเงี้ยทุกคนหุงให้ข้าวมันสุกเลยเบลใช้เวลาใช้ไฟกลางในการหุงไม่ใช้ไฟแรงเลยนะมันเดี๋ยวมันจะไม่สุก ใช้ไฟกลางๆค่อนข้างอ่อนตบท้ายด้วยหยอดน้ำสักนิดนึงอย่างนี้แล้วก็ เอาไปหุงปิดฝานี่ใช้ไฟประมาณนี้ แล้วก็หุงข้าวให้มันสุก เบลใช้ประมาณ 20 นาทีได้หุงข้าวนะ อันนี้เบลจะทำเป็นซุป พ่อบ้านบอกว่า ถั่วเลนทิลอะไรเนี่ยแหละ มันลดน้ำหนักได้ เพราะว่าคนอิหร่านเขาจะทำเมนูเนี้ย เอาไปต้มถั่วไปต้มให้มันสุกใช่ไหม ใส่ผงขมิ้น ใส่ผงอบเชย แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ ซอสมะเขือเทศแบบข้นๆแล้วก็ต้มให้มันน้ำข้นๆ เขาจะกินกันตอนเช้าใช่ไหม พ่อบ้านบอกว่ากินกันตอนเช้าแล้วก็มันก็จะ ไม่หิวถึงตอนเที่ยง เดี๋ยวตอนเที่ยงนี่ก็จะไม่หิวเลย เขาบอกอย่างนี้มันจะคุมหิวได้ดี หุงข้าวเสร็จแล้วประมาณมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนนี่ เวลาเราจะตักเราจะเอาไปเสิร์ฟอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะคลุกๆให้มันเข้ากันก่อนนี่ มันก็จะเป็นถั่วมันๆ รสชาติก็จะเป็นถั่ว เป็นมันๆถั่ว เกลือนิดๆนัวๆอะไรอย่างงี้ คนอิหร่านทุกคนเขาจะเน้นอาหารที่มันมีประโยชน์ที่ทำจากถั่วเยอะๆ ใส่ถั่วเยอะๆ ใส่เนื้อน้อยๆอะไรอย่างงี้ ซุปอย่างเงี้ยทำเป็นถั่วเนาะ เขาก็จะไปกินตอนเช้าอย่างงี้ใช่ไหม มันก็ สีสันมันอาจจะไม่น่ากิน มันดูแบบดำๆใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันมีประโยชน์นะ ทำกับข้าวเสร็จอะไรเสร็จเบลก็พาลูกออกมาเล่นข้างล่างเนาะ เบลให้อาหารนก ทีนี้นกน้องก็เลยกินข้าวเลอะเทอะ เราก็เลยต้องมาเก็บมากวาดข้างล่างหน่อย เพราะว่าตึกตรงนี้มันก็เป็นตึกส่วนรวมใช่ไหมล่ะทุกคน เพราะว่าเขาก็จ้างคนมาทำความสะอาดทุกเดือน เพราะว่า พอเขาทำความสะอาด เสร็จเบลก็เอาอาหารให้นกนกมันก็เขี่ยข้าวลงมา
อ๋อ no บายบาย นะบายบาย
ทีนี้มันก็ดูสกปรกดูรกทีนี้เบลก็เลยมาทำความสะอาดให้เขาหน่อย
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่มีมารยาทเนาะ เพราะเราดูเป็นคนมีมารยาท เราดูเป็นคนแบบเรียบร้อยไง เราจะให้คนอื่นมาว่าเราไม่ได้นะทุกคนนะ นั่นแหละ พาเด็กมาวิ่งเล่นด้านล่างปั่นจักรยานบ้าง เพราะว่าอยู่แต่ในบ้านมันก็อุดอู้เนาะ มันก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมอะเนาะทุกคน พอมีพื้นที่ให้เราวิ่งเล่นเล่นอย่างเงี้ยมันก็ดีเหมือนกันเนาะ เด็กๆก็ enjoy วิ่งไปวิ่งมาทุกคนเอ้ย น่ารัก เล่นกับลูกอยู่สักพัก เห็นแต่รถพ่อบ้านกลับมาจากที่ทำงานวันนี้เราก็ว่า เอ๊ะ ทำไมกลับมาเร็วจังเลย นางก็เลยบอกว่าอยากจะพาลูกไปสวนสาธารณะ อยากพาลูกไปสนามเด็กเล่น ว้าว พ่อบ้านดีเด่น ยืนหนึ่ง เรื่องรักครอบครัว วันนี้พ่อบ้านก็เลยจะพาเราไปสวนสาธารณะทุกคนไปดูว่าต้นไม้มันจะเยอะแค่ไหน ที่สวนสาธารณะทุกคนนะ ทุกคนมัน ต้นไม้มันจะเยอะมาก เพราะว่าเขาดูแลใส่ใจรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินตลอดใช่ไหมล่ะ เขาจะดูแลมีเทศบาลคอยสนับสนุนเงินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตรงนี้มันก็เบลมาบ่อยนะ มันก็ห่างจากบ้านเบลประมาณ 15 นาที ถ้าเราขับรถมานะ ถ้าเดินมาก็เป็นชั่วโมงอะ เพราะว่ามันก็ไกลอยู่นะ แถวบ้านเบลอะถามว่ามีสวนสาธารณะแบบนี้ไหม ไม่มีค่ะ เพราะว่ายังไม่มีงบประมาณเข้าไปถึงที่จะไปทำสวนสาธารณะ ตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านที่แบบว่า บ้านมันราคาแพงใช่ไหมมันก็จะมีสวนสาธารณะเยอะเยอะมากต้นไม้ก็จะเยอะเพราะว่าเขาดูแลรักษานะทุกคน ต้นไม้นะที่อิหร่านมันปลูกยากยากยากมากทุกคนแล้วพื้นดินแถวบ้านเบลนะพื้นดินมันจะเป็นดินแข็งแข็งเป็นดินเหมือนก้อนหินมันเป็นไม่เป็นดินแบบร่วนซุนร่วนซุยร่วนร่วนอะไรเขาเรียกดินร่วน เป็นดินสีแดงๆใช่ไหมแล้วก็มันก็ น่าจะลดถ้าเป็นต้นไม้มันก็จะบอกว่ารสชาติดินมันเค็มมันขึ้นไม่ได้นั่นแหละมันก็เลยไม่ได้ขึ้นตามเองธรรมชาติแล้วฝนมันก็ไม่ได้ตกแบบว่าตกแบบเยอะๆเหมือนบ้านเราใช่ไหมมันช่วงหน้าฝนอย่างงี้มันก็จะตกแค่10นาทีแค่นั้นก็พอแต่ว่าถ้าเป็นแบบช่วงฤดูหิมะตกมันก็จะมีหิมะตกแล้วก็หน้าหนาวหน้าหนาวอย่างงี้ใช่ไหม ใบไม้ดอกไม้อย่างเงี้ยมันก็จะผลิใบเหมือนเป็นต้นแห้งอย่างงี้เลยแต่ว่าถ้าหน้าร้อนมันก็จะเป็นเขียวขจีแบบนี้ที่สวนสาธารณะทุกคนมันก็จะมีสนามเด็กเล่นให้เด็กวิ่งเล่นแล้วก็มีต้นไม้มีซุ้มให้เรานั่งกินข้าวปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีส่วนใหญ่ที่อิหร่านเขาก็จะมีสวนสาธารณะเยอะมากเพราะว่ามันต้นไม้มันขึ้นไม่ได้เองตามธรรมชาติเขาก็เลยจัดการปลูกต้นไม้เลยแล้วก็ต้องมีคนมาดูแลเอาใจใส่ตลอดเพราะว่าเขาเป็นคนต้นไม้ที่นี่จะเป็นแบบว่าเป็นรู้สึกเป็นแบบคนขี้น้อยใจใช่ไหมต้องการคนดูแลเอาใจใส่
ง่วงนอนนะลูก เหรอ
ทุกคนต้นไม้ก็จะเป็นประมาณนี้น้องอนนานะทุกคน
ง่วงนอนเหรอลูก
คือเคยนั่งชิงช้าครั้งแรกเพราะว่าพาเมื่อก่อนพาน้องอดินมาเล่นสนามเด็กเล่นน้องอนาก็ยังเล็กอยู่เนาะยังไม่ได้นั่งไม่เป็นวันนี้มานั่งครั้งแรกนั่งไปนั่งมาจะหลับหัวสับประโงกเลยทุกคน
อ๋อ
พอเล่นสนามเด็กเล่นเสร็จทุกคนเราก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านมากินอาหารที่เราทำไว้นี่แหละเรา เบลทำบ่อยนะอันนี้นะพ่อบ้านก็ชอบเพราะว่ามันดีต่อสุขภาพใช่ไหม แล้วเด็กๆก็อย่างเงี้ยมันก็ดีต่อบำรุงสมองด้วยให้เด็กฉลาดด้วยอะไรอย่างงี้เบลก็ไม่รู้หรอกว่ากินถั่วมันต้องฉลาดเพราะว่าอยู่ที่เมืองไทยเบลกินกับไข่ จริงๆนะทุกคนตอนเด็กๆเบลชอบกินไข่ถ้าไม่ได้กินไข่ทอดไข่ดาวอย่างเงี้ยก่อนที่จะไปโรงเรียนคือเบลไม่อยากไปโรงเรียนเลยต้องคุณยายยายเบลกับตาเบลก็คือ ทำไร่ทำนาหาเงินมาเอาหาเงินมาแล้วก็มาซื้อไข่ให้หลานกินทุกคนคือเบลกินปลากินอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ชอบมันไม่ enjoy กับการกินข้าวตอนเช้าไปโรงเรียนก็คือถ้าเป็นไข่ทอดเบลจะกินเยอะมากแล้วก็จะไปโรงเรียนแบบดีดาหลั่นล้าเลยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าชอบไข่มากกว่าพ่อบ้านบอกว่าให้เบลน่ะกิน ถั่วน่ะเยอะๆกินเมนูนี้น่ะเยอะๆกินถั่วเลนทิลเยอะๆมันจะได้บำรุงสมองจะได้ไม่โง่นางบอกเบลเพราะว่านางอะคิดเลขเก่งใช่ไหมนางคิดเลขเก่งเบลคิดเลขไม่เก่งถ้าเบลจะคิดเลขเบลก็ต้องเปิดเครื่องคิดเลขก่อนคิดไม่เก่งนางก็บอกว่าเบลให้เบลน่ะ กินถั่วเยอะๆมันจะได้ฉลาดอย่างเงี้ยโอ้ย นางก็แบบว่าให้เราใช่ไหมเราก็คิดในใจพ่ออัลเบิร์ตไอน์สไตน์พ่ออัลเบิร์ตไอน์สไตน์พ่อฉลาดที่สุดยืนหนึ่งในโลกใบนี้จ้านางก็พูดกับเบลขำๆเล่นๆหยอกเล่นกันนะทุกคนมันก็จะแบบนางก็บอกให้เบลกินเยอะๆกินถั่วอย่างนี้แล้วนั่งกินข้าวกันอยู่นางก็พูดว่าถั่วนี่นะคนอิหร่านนะเขาก็จะกินกันตอนเช้าเป็นเหมือนเป็นอาหารเช้าซุปที่เบลทำเนี่ยเขาก็จะกินเป็นอาหารเช้าแล้วก็ตักซุปมากินกับขนมปังบีบน้ำมะนาวใส่หน่อยอะไรเงี้ยเขาส่วนใหญ่เขาก็จะกินรสชาติออกเปรี้ยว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 จนตาหลุดอย่างนี้ก็มี ของดองนะทุกคนเมื่อเบลจะพาทุกคนไปดูเดี๋ยวจะได้เจอก่อนได้เจอร้านที่มันเป็นของดองเยอะๆเปรี้ยวแบบว่าเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวตาหลุดออกมาเลยจริงๆคือใครที่ไม่เคยลองกินของเปรี้ยวว่าของเปรี้ยวอ่ะที่ไทยมันเปรี้ยวแล้วมาเจอที่อิหร่านแพ้ไปเลยพูดจริงๆแพ้ไปเลยแพ้จริงๆแล้วของดองเขานะแบบมีเยอะมาก แล้วเขาก็จะกินอาหารเช้ากันแบบนี้เปรี้ยวๆใช่ไหมเขาจะกินเปรี้ยวเป็นหลัก แล้วก็เขาบอกว่ากินน้ำมะนาวเข้าไปอย่างนี้มันก็จะดีแล้วพี่สาวสามีก็บอกว่าถ้าเธอจะลดน้ำหนักนะ เธอต้องกินผงอบเชยเยอะๆเพราะว่ามันจะทำให้พุงยุบนางบอกอย่างนี้เพราะว่านางเป็นกูรูเรื่องลดน้ำหนักเพราะนางไม่กินข้าวเลยทุกคนนางกินแต่ผักกินซุปแล้วนางก็ผอมเพรียวเรียวบางนั่นเลยเราไม่ได้เราเป็นชนิดกินเนื้อเป็นยักษ์เป็นมารกินชนิดกินเนื้อเป็นยักษ์เป็นมารเราก็ อ้วนพีสมบูรณ์ใช่ไหมล่ะเขาก็กินผักกินอะไรเราก็เป็นมังสวิรัติ <laughs> เขาเป็นมังสวิรัติเขา ผอมเพรียวเรียวบางเราเป็นยักษ์เป็นมารเราก็กินเนื้ออ้วนพี <laughs> กินข้าวไปทุกคนคือเบลอะ ไปดูในอินเทอร์เน็ตเนาะเขามีข่าวใช่ไหมในอินเทอร์เน็ตไทยรัฐมันอยู่ใน Facebook ใช่ไหมล่ะแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าลูกชายน่ะเขาน่ะตายลูกชายแค่2 เดือนใครได้ดูบ้างที่ข่าวเพิ่งออกเลยแล้วลูกชายเขาทุกคน อายุแค่2 เดือนใช่ไหมนอนอยู่กับแม่แล้วคราวนี้ตื่นพอให้นมลูกเสร็จตื่นขึ้นมาลูกตาย เขาบอกว่าตื่นขึ้นมาลูกนอนคว่ำหน้าเราก็ว่าเด็ก2 เดือนมันกระดุกกระดิกได้ใช่ไหม ตอนน้องเบลเลี้ยงน้องอนา2 เดือนน่ะ ก็ยังไม่กระดุกกระดิกก็คิดว่าน่าจะเป็นผ้าห่มที่ไปทับปิดจมูกแล้วเด็กมันกระดุกกระดิกไม่ได้มันก็เลยหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกแล้วคราวนี้แบบมันก็ เนาะเด็กอะเนาะน่าจะร้องไห้แม่ก็น่าจะเหนื่อยแล้วก็เผลอหลับไปเลยเพราะเบลเลี้ยงน้องอนาแต่ตอนเล็กๆเนาะเบลก็เหนื่อยมากจริงๆทั้งงานบ้านทั้งน้องอดินทั้งกับข้าวสามีเนาะแล้วคราวนี้กลางคืนเราก็ต้องมาให้นมลูกอะไรเงี้ยเบลก็เผลอหลับไปนะแต่ดีที่พ่อบ้านนางอะ หูดีนางก็แบบได้ยินเสียงลูกแบบ ร้องไห้อย่างเงี้ยนางก็รีบตื่นขึ้นมาแล้วก็มาปลุกเบลว่าตื่นตื่นลูกร้องไห้อย่างเงี้ยเบลก็เผลอหลับไปหลายรอบมากเลยนะแต่ที่ดีก็คือ พ่อบ้านนะนางหูดี จริงๆนะแล้วนอนกับลูกสองคนนะเบลเห็นในห้องที่ผู้หญิงคนนั้นนอน คือมันห้องมันเป็นแคบๆยังไงไม่รู้แล้วก็อยากจะนอนใกล้ๆลูกหรือเปล่านะมันก็เลยมันมีส่วนนะว่าเด็กมันโดนผ้าห่มแล้วปิดจมูกแล้วหายใจไม่ออก คือเบลเลี้ยงลูกเนาะเบลก็จะนอนในพื้นที่กว้างๆอย่างเตียงอย่างเงี้ยเบลก็ไม่นอนเลยเบลจะเอาที่นอนมาปูของน้องอดินที่นอนอันนึงของเบลอันนึงของอานาอันนึงคือนอนเรียงกันเป็นเรียงนอนใกล้ๆกันแล้วก็ นอนที่นอนใครที่นอนมันเวลาน้องอนาหลับเบลก็จะให้นอนที่นอนของตัวเอง มันจะมานอนใกล้กันไม่ได้เบลก็กลัวด้วยว่าถ้าสมมติว่าผ้าห่มเนี่ยอย่างเงี้ยมันไปปิดจมูกลูกเราไม่รู้เราไม่เห็นในพ่อบ้านด่ายับแน่ๆโดนตำรวจจับแน่ๆมาแต่ตัวกลับแต่วิญญาณแน่นอนทุกคนจริงๆถ้าเราแบบว่าถ้าเราดูแลลูกไม่ดีมันคือความผิดเราเต็มๆเลยนะเพราะว่าเราเป็นคนดูแลลูกใช่ไหมล่ะถ้าเราดูแลลูกไม่ดีคือกลับแต่วิญญาณเลยทุกคนเอาเขาไม่เอาเราไว้แน่นอนจริงๆนี่แหละเราเห็นข่าวแล้วแบบโอ้เนาะ ลูกทั้งคนเนาะก็เห็นแต่ผู้หญิงคนนั้นกอดผ้าห่มลูกแล้วก็ร้องไห้ทั้งนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์เนาะมันคงจะใจเสียน่าดูเนาะเราเองก็มีลูกเหมือนกันถ้าเห็นเรื่องแบบนี้นะทุกคนเบลเป็นคนหนึ่งที่เซนซิทีฟมากกับเรื่องเด็กๆนี่ตั้งแต่ก่อนไม่มีลูกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ทุกวันนี้มีลูกเองเราก็แบบ คิดนะแบบคิดตามเขาว่าถ้าเป็นลูกเราอย่างเงี้ยแบบคงจะใจหายน่าดูเพราะทุกวันนี้ก็คือเบลเห็นข่าวนะเบลก็จะห่มผ้าให้อานาครึ่งนึงคือหลับๆตื่นๆนะพอได้ยินเสียงอานาแล้วแบบก็ตื่นเลยอย่างเงี้ยก็กลัวมากทุกคน